โอ้โหเขียวแรกเลยครับ เขียวแรกเตะฮะเจ้าแบมโอ้โห โอ้ปาดแรกเตะเลยครับตอนนี้ครับไม่กลัวเลยครับซ้าย ยก เกียรติสเมธโอ้โหลูกนี้ แม่ยังไม่ลงตัวหรือเปล่าครับพี่เกียรติครับวันนี้นะฮะ ใส่สกอร์ให้กับฟอร์ดแล้วก็เจ้าแบมครับ ว่าไงโอ้โหหลังเท้านิ่งโยกเข้าไปเกียรติ3 เมตรโอ้โห เกือบไม่ข้ามครับลูกนี้ โอ้แต่ดีที่ในการเตะหนักเตะแรงนะครับลูกนี้นะฮะ โอ้โห โอ้โหนะครับ เกมจังหวะแบบนี้นะฮะเกมแปรร่างข้ามฟรีนะครับต้องบอกว่าดูกันยาวๆนะฮะ4-7ครับ ตัดหน้าสายว่าไงฟอร์ดสายไล่เข้ามาแบมโอ้โห พม่าแบมครับ พม่าสุวรรณภูมินะครับอสแบมนะฮะ เขียวกระทืบนะครับ เขียวไร้เสียงนะครับเจ้าแบม ว่าไงพี่หมอเปิดเกมยกหมอบอโอ้โหติดเกี่ยวฟอร์ดโอ้โห แม่เจ้าฟอร์ด แน่นจริงๆครับเกี่ยวเฉยฮะเมื่อกี้นะฮะ โอ้โหนะครับแต่ลูกแก้ไขไม่ข้ามครับ แบบเอา แบมโอ้โหงงลูกเสิร์ฟครับแบม นะฮะอสแบมครับแบมสุวรรณภูมิ สกอร์ไล่มาแล้วครับ5-7ครับ ว่าไงบินเจียมตานาไซแล้วว่าไงฟอร์ดบินนิดนึงลากเข้ามา ปักเข้าให้โอ้โห พี่หมอคืออ้วนแท้ พี่หมอคืออ้วนแท้เขาทวง นี่แหละแฟนคลับพี่หมอคืออ้วนแท้ คือ ต้องบอกว่าไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับ ในวัยอายุ40นะฮะ ต้องบอกว่ายังรักษาสมรรถภาพร่างกายได้ดีนะ จังหวะขึ้นม้วนก็โอเคอยู่นะครับ ยก โอ้โหว่าไงฟอร์ด โอ้โหฟอร์ด101โอ้แม่ เกี่ยวแล้วก็ตามเอาหลังเท้าเขี่ยเฉยฮะที่ฟอร์ด เร็วจริงๆ โอ้ตัดมาเกมยังอยู่ยกพี่หมอ โอ้ขาเดียว โอ้ โอ้ยังไม่เข้ากันเท่าไหร่ฮะคู่นะครับฝั่ง3นะฮะ แบมตัดโยงหลังเลยโอ้โหออกครับลูกนี้ฮะ เท่าไหร่พี่5-9ยังทันอยู่ครับคือการตะกร้อแต้มร้องนะพี่ผมให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจฮะทุกๆฝั่งนะครับ คือ ทั้งสองฝั่งเลยครับ ฝั่งฟอร์ดเองฝั่งแบมเองก็ให้กำลังใจนะฮะ ฝั่งพี่หมอก็ให้กำลังใจกันไปครับไปแล้วแบม ลูกนี้ แม่กระทืบ โอ้เจ้าแบมไม่ธรรมดาแล้วครับคนนี้อสแบมนะครับ ฝั่งไอแอดมินเจม โจกเข้าไปหมอโอ้พี่หมอ แม่สวดอีกแล้วครับลูกนี้ สวัสดี คุณโชคดีนะฮะโชคดีไหมแบบก่อสร้างนะครับ หมอปลามาผิดงานบอกครับ พี่หมอน่าจะวันนี้ ยังไม่ลงตัวฮะนะครับยังไม่ยืดหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นงานหนักของฝั่ง3คนนะฮะ คือในเกมทำของเจ้าแบมบอบินเบาเองนี่กระทืบนี่ไม่ได้เกี่ยวนะครับกระทืบหนักมากนะฮะ เจ้าฟอร์ดเองก็คุมดีเหลือเกินครับฝั่งนู้นนะฝั่ง2คนครับ คือต้องบอกว่าเล่นยากนะครับ เอาเลยครับสกอร์อยู่ที่9-5ว่าไงเด็ดอยู่เกมยก มาแล้วโอ้โหพี่หมอครับ โอ้โหลูกนี้นะฮะยกไปลาย sunback นะครับแกไม่ยอม sunback เลย แกเตะเลยนะครับ ถือว่าสดมากนะครับ เกมตำของพี่หมอปลานะฮะ5-10ว่าไงฟอร์ดโจกเข้ามาแบมปักเขาให้ นี่แหละครับอาวุธหลักของเขาแล้วครับเจ้าแบมนะครับ ปาดแรกเตะฮะ10-5ว่าไงพี่หมอเปิดง่ายๆยกเข้าไป ไอ้หัวตรงนี้ยังโยฟอร์ดทางถูกครับปักเขาให้โอ้โหฟอร์ดฮะ แม่ หิวจริงๆครับลูกนี้นะ เกือบเป็นแต้มของเจ้าฟอร์ดแล้วครับฟอร์ดเฉียร์เซเนตครับเมื่อกี้นะ ฝากแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินรีชาร์ปคนรักตะกร้อนะครับคนละ1ไลค์1แชร์นะฮะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะฮะขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะฮะ30ท่านชมนะครับที่ร่วมรับชมเป็นเกียรติให้กับแอดมินรีชาร์ปนะครับ ต้องขอขอบคุณ ทุก user นะฮะที่ดูไลฟ์สดของแอดมินรีชาร์ปนะครับ ว่าไงครับฟอร์ดร้อยเอ็ดลากเล่นเองเลยนะฮะโอ้โหฟอร์ดร้อยเอ็ด สุดยอดครับ จังหวะการขึ้นทำแล้วก็การ take ตัวนะฮะลงตัวจริงๆนะฮะคนนี้10-6ครับ มาไว้ไงแอดมินเจมยังทันยกเข้าไปพี่หมอ โอ้โหไม่เลยรับแล้วครับเอาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับในเกมเตะของพี่หมอนะฮะ คือ มาช้าเกินไปหรือเปล่าครับนะฮะเกมนี้มาช้าหรือเปล่านะฮะ โอ้โหนะครับ ต้องบอกว่าเกมทำของเจ้าแบมเองนี่ไม่ธรรมดานะครับคือปาดเล็กเตะนะฮะ ปาดแกนี่ไม่ธรรมดานะครับปาดยัดปาดยัดปาดฝังปาด เกี่ยวยากนะครับ จังหวะการขึ้นทำเฉียวของแกนะฮะ เอาเลยครับ แอดมินเจมโอ้ลูกนี้ไม่ข้ามครับแม่ นะครับ สวัสดี36 user ครับ โอ้โหนะครับฟอร์ดร้อยเอ็ดจอดมาว่าไงพี่หมอทันโอ้โหเร็วมากครับลูกนี้ยกง่ายๆหมอป้าฟาดเข้าให้โอ้โหเน็ตแทบขาดครับลูกนี้ แม่เตะใส่เน็ตอีกแล้วครับพี่หมอ โอ้โหเป็นอะไรกับเน็ตหรือเปล่าครับ โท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 นะฮะ เอาอีกแล้วครับ สกอร์เพิ่มให้กับเจ้าฟอร์ดและเจ้าแบมเลยฮะเป็นสกอร์อยู่ที่11-6ครับ11-6ครับฟอร์ดร้อยเอ็ด ว่าไงพี่เดชเปิดเกมยก ปอมาโอ้โห เอาจนได้ฮะลูกนี้ โอ้พี่โชคดีไหมแบบบอกว่ากลับมาต่อผมอีกนะ2-1พี่หมอปลา นะฮะ วันนี้ดู ยังโอ้โหเร็วจริงๆฮะวิ่งเปิดแล้วก็ โอ้โห แม่ยัดเน็ตเหมือนกันแหละครับ ดูจะไม่กินสนามนะครับดูจะแหยงไฟหรือเปล่านะพี่หมอนะ <laughs> ดูเป็น ยังไม่เข้าเท่าไหร่ครับวันนี้ นะฮะ โอ้โหเวอร์ยังอยู่ โอ้โหแก้ไขไปว่าไงดาบสองเอาฟอร์ด แม่นี่แหละครับ ที่แอดมินรีชาร์ปบอกนะฮะ ลูกยากๆเจ้าฟอร์ดจะเก็บกินง่ายๆเลยนะครับเกี่ยวกินโอ้โหเป็นว่าเล่นนะ เจ้าฟอร์ด แต่ลูกยากง่ายๆอย่างเงี้ยเจ้าฟอร์ดแต่ง่ายนะครับ เอ้าหน้าซ้าย เท่าไหร่แล้ว เอาว่าไงพี่เดชเปิดปิ้นนิดนึงตามยก ปาดนรกอ้าวเกี่ยวง่ายๆแล้วแบมบอบินเบาฟอร์ดโอ้ โห เกมเตียวฟอร์ดครับแบมยกเลยตรงนี้นะเกมไปเนี่ย แต้มเท่าไหร่อ่ะยังใช่ไหม เกม13เลยเนาะ โอ้โห สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ 12-7 เกมไม่เกมแมตช์ถอยครั้งที่1แบม ยงหลังมาเอาละครับเกมเลยครับลูกนี้แม่ไม่มีใครรับเลยครับ โอ้โหยืนงงกันทั้งสนามฮะ โอ้นะครับ ต้องบอกว่าฝั่งเจ้าบ้านเป็นฝ่ายชนะนะฮะทั้งสองเกมไม่ว่าจะเป็นฝั่งตี เกมตีหัวแล้วก็ เกมแปรข้ามฟรีนะครับ นะเกมต่อไปรอรับชมได้เลยนะครับผมจะขอปิดไลฟ์สดไปก่อนเพียงแค่นี้แล้วจะกลับมาไลฟ์สดใหม่ในอีกสักครู่นะครับ